คนดอกไข่ห่านนะคะ กำลังออกแบบตูมมากนะคะกำลังเล็กๆอยู่เลยอะ เห็ดไข่ห่านค่ะเจออีกแล้วนะคะ ตรงนี้เห็ดไข่ห่านเยอะมากเลยทุกคน สวัสดีค่ะมาพบกับช่องน้องมน Channel นะคะ วันนี้น้องมนนะคะ พาทุกคนเดินป่าอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็จะมาหาเห็ดนะคะ ว่าตรงนี้นะคะจะมีเห็ดอะไรบ้างนะคะ วันนี้เรามาไกลมากนะคะ จากตัวเมืองแม่ฮ่องสอนมาถึงที่หมู่บ้านไม้ฮุงนะคะ <laughs> ตรงนี้เห็ดเยอะมากเลยนะคะ ทุกคน นี่นี่นี่มีให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปหากันต่อเลยนะคะ ทุกคน ไปเลยค่ะ ทุกคนเส้นทางที่น้องมนนะคะ มาหาเห็ดวันนี้นะคะ ได้เห็นวิวสวยๆแบบนี้ด้วยนะคะ ทุกคนเป็นการเกษตรที่ชาวบ้านนะคะ ได้มาปลูกไว้ทำไร่นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นไร่ข้าวนะคะ สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวน้องมนลงไปดูข้างล่างนะคะ ลงไปเลยนะคะ ทางเดินมีนิดเดียวนะคะ แต่เราก็ต้องข้ามไปนะคะ เพื่อที่จะไปหาเห็ดต่อไปนะคะ ทางเดินหาเห็ดของเราวันนี้นะคะ ว้าย เป็นเหว เดี๋ยว สูงมากเลยอะ มาค่ะ ข้ามกันไปเลยนะคะ เห็ดไข่ห่านใหญ่มาก ผิวเขาเรียบๆนะคะ คล้ายๆเป็นไข่ไก่เลยนะคะ เด็ดไปเลยค่ะ นี่ทุกคน เห็ดค่ะทุกคน วันนี้เราก็เจอเห็ดแล้วนะคะ เห็ดเต็มเลยนะคะทุกคน ว้าย ดอกใหญ่มาก
โอ้โห
ค่ะ ตรงนี้ออก ใหญ่มากทุกคน สวยด้วยนะคะ อันนี้ก็เขาก็จะเรียกว่าเห็ดไข่ห่านนะคะ เห็ดอันนี้นะคะ สีเหลืองๆน่ากินมากทุกคน แต่เขาไม่กินกันนะคะ แต่สีสวยมากเลยอ่ะ นี่นะคะ เราก็จะมาเอาเห็ดนี้ไปแล้ว กลับบ้านกันเรานะคะ น้องเห็ด <laughs> นี่นะคะทุกคน มาค่ะทุกคนมาเจออีกแล้วนะคะ เห็ด แถบนี้เห็ดไข่ห่านเยอะมากทุกคน นี่เลยนะคะ นี่กำลังออกแบบใหม่ๆนะคะ เก็บไว้เลยค่ะ ว้ายนี่เลยนะคะ ดอกงามงาม เห็ดสีม่วงๆนะคะ อันนี้ก็กินได้เหมือนกันนะคะทุกคน จะออกแบบสีม่วงๆหน่อยนะคะ สีสวย ทุกคนเห็ดอะไรก็ไม่รู้นะคะ ออกเยอะมาก แต่เขาไม่กินกันนะคะ อันนี้เขาไม่กินแต่สีสวยมาก เอามาฝากให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ นี่ ว้าว นี่เลยนะคะ ใหญ่มาก ใหญ่กว่าหน้าอีกอ่ะ ใหญ่มากเห็ด ว้ายทุกคน เห็ดเห็ดเห็ด ออกเยอะมากเลยนะคะ อันนี้จะเป็นเห็ดหอมนะคะทุกคน ว้ายสวยสวยออกเยอะมากเลย เก็บกันเลยนะคะ ว้าย กำลังออกแบบใหม่ๆนะคะ นี่ก็จะเป็นต้นเล็กๆอยู่นะคะ ว้าว ค่ะทุกคนหลังจากที่เรา หาเห็ดวันนี้ทั้งวันทั้งวันนะคะ ได้ดอกเห็ดใหญ่มากนะคะ เป็นร่มได้เลยนะคะ เนี่ย จะเป็นร่มให้เราได้แล้วนะคะ ใหญ่มากเลย เห็ดไข่ห่านค่ะ เจออีกแล้วนะคะ ตรงนี้เห็ดไข่ห่านเยอะมากเลยทุกคน นี่นะคะ ดอกใหญ่มาก โอ้
นี่ทุกคน ดอก เห็ดนะคะ ใหญ่มากเลย เดี๋ยวเราก็จะเด็ดไปเลยนะคะ นี่เลยอ่ะ ว้าว ใหญ่มาก ว้าว
แล้วอันตุ้มเหรอ
ว้าว ใหญ่ใหญ่ ทุกคนดอกไข่ห่านนะคะ กำลังออกแบบตูมมากนะคะกำลังเล็กๆอยู่เลยอ่ะ น่ากิน เอาไปเลยทุกคน นี่
ดอกกระเจียวค่ะทุกคนเราสามารถเอาไปแกงได้นะคะหรือเอาไปทอดกินก็ได้ด้วยนะคะ สวยมาก นะคะเดี๋ยวเราก็จะเอาไปแกงกินด้วยนะคะ ดอกกระเจียวบาน <laughs> จะเป็นเห็ดตีนหนูนะคะเพิ่งจะเห็นครั้งแรกเลยนะคะ น่าอร่อยมากทุกคน ทุกคนอันนี้เขาเรียกว่าเห็ดขิงนะคะ เยอะมากเลยค่ะ เวลากินนะคะก็จะออกรสชาติแบบเผ็ดๆนะคะเขาว่างี้นะคะ นี่เยอะมาก นี่นะคะทุกคนอันนี้เป็นเห็ดตีนหนูนะคะ นี่วันนี้เราได้มาเก็บเห็ดตีนหนูด้วยนะคะทุกคน เยอะมากเลยนะคะ นี่เลย จะเป็นแบบสีเหลืองทองแบบนี้เลยนะคะขาวๆอวบๆนี่เลยค่ะ เจออยู่เลยพี่ นี่ เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะเนี่ย เหยียบมาแล้ว อุ้ย นี่กำลังออกอ่ะ ทุกคนอันนี้เห็ดหอมนะคะทุกคนก็จะออกหอมๆนิดนึงนะคะ นี่ทุกคนแต่เนื้อจะออกแบบ นี่ ว้าว นี่นะคะเห็ดหอมของเรา
ด้วยน่ะ
นี่นะคะเจออีกแล้วเจออีกแล้วอุ๊ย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 
ที่หาเลย ว่าทำ
ว้าวเจออีกแล้วนะคะเห็ดตีนหนู เยอะมากเลยอ่ะ ไม่ นี่ทุกคน ออกดอกแบบคล้ายๆเป็นปะการังเลยนะคะ นี่ทุกคนแต่เขานุ่มมากนะคะ นี่ อันนี้เขาก็จะเอาไปยำกินนั่นเองนะคะทุกคน ว้าว อันนี้กอใหญ่มาก เก็บเลยค่ะ เก็บกันเลยค่ะทุกคน ว้าว ใหญ่มาก ว้าว มาทางนี้เก็บเห็ดมันมากนะคะทุกคน เห็ดเยอะมากเลยอ่ะ
เปลี่ยนทำไม
นี่นะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเห็ดมอนไข่นะคะ สวยมากเลยนะคะทุกคน ออกแบบสีแดงออกส้มๆหน่อยนะคะ เขาว่าแบบนี้อร่อยมากนะคะ นี่ทุกคนเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปทำกินกันนั่นเองนะคะ วันนี้ได้เห็ดมาหลายชนิดมากนะคะ มีเห็ดมอนไข่นะคะ แล้วก็มีเห็ดไข่ห่านนะคะ มีเห็ดหางทางก่อนกัน อันนี้ก็เป็นเห็ดตีนหนูนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปยำกินนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเห็ดหอมนะคะ อันนี้จะมีกลิ่นหอมในตัวนะคะ เป็นกลิ่นเฉพาะตัวของเขาเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกับข้าวกินกันเลยค่ะ นี่นะคะทุกคนหลังจากที่เรานะคะได้ล้างเห็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเอามาลวกแป๊บหนึ่งนะคะ ลวกเสร็จเราค่อยเอามายำนะคะทุกคน
ทำอะไรไม่ซื้อข้าวกินข้าวกันแล้ว หม้อไถแล้วนะ
เรามาชิมกันดูนะคะทุกคน อร่อย อร่อยมากเลยนะคะ อันนี้ที่น้องมนว่าเป็นเห็ดตีนหนูนะคะ รสชาติจะออกแบบ กรุบๆนะคะทุกคน อร่อยมาก กรุบกรับกรุบกรับหนุบหนับหนุบหนับนะคะทุกคนอร่อยมากเลยนะคะ จากนี้เดี๋ยวน้องมนขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะแล้วก็ขอตัวลาตรงนี้ด้วยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะบ๊ายบาย